50 ปี การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย เพื่อชีวิตที่ดีกว่า
รวมพลังร่วมสร้างเพื่อทุกวันที่ดีขึ้น OR
อยากถูกว้าวแบบอาร์ม ต้องทานนี่เลยครับ โยเกิร์ตไทยเดนมาร์ก ว้าว โยเกิร์ตไทยเดนมาร์กอร่อยได้ประโยชน์สุขภาพดี ว้าว โยเกิร์ตไทยเดนมาร์กมีจำหน่ายแล้ววันนี้ ที่ 7-Eleven
ที่ 7-Eleven
โรงพยาบาลขอนแก่นรับมอบเงินบริจาคและครุภัณฑ์ทางการแพทย์มูลค่ากว่า 20 ล้านบาทจากกองทุนเฉลียวอยู่วิทยานุสรณ์โดยคุณปนัดดาอยู่วิทยาเมื่อวันที่ 24 พฤษภาคม 2564 ณ ห้องประชุมจำลองมุ่งการดี อาคารสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โรงพยาบาลขอนแก่นแพทย์หญิงนาตยา มิวผู้อำนวยการโรงพยาบาลขอนแก่นและคณะกรรมการบริหารโรงพยาบาลขอนแก่นเดินทางมารับมอบเงินบริจาคและครุภัณฑ์ทางการแพทย์จำนวน 15 รายการรวมมูลค่าทั้งสิ้น 20,231,400 บาทจากกองทุนเฉลียวอยู่วิทยานุสรณ์โดยคุณปนัดดาอยู่วิทยาแพทย์หญิงนาตยามิวผู้อำนวยการโรงพยาบาลขอนแก่นกล่าวขอบคุณว่ากองทุนอยู่วิทยานุสรณ์โดยคุณปนัดดาอยู่วิทยาได้มีจิตอันเป็นกุศลเพื่อเป็นการตอบแทนคุณแผ่นดินและได้เห็นความตั้งใจในการปฏิบัติหน้าที่ของบุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลขอนแก่นที่ให้การดูแลรักษาผู้ป่วยโดยไม่เลือกปฏิบัติด้วยหัวใจที่เสียสละอย่างแท้จริงรวมทั้งโรงพยาบาลขอนแก่นเป็นโรงเรียนแพทย์ที่ช่วยผลิตแพทย์เพื่อออกไปช่วยเหลือรักษาประชาชนที่เจ็บป่วยในโรงพยาบาลต่างๆเป็นผลจากความดีที่กระทำมาโดยตลอดและสม่ำเสมอของกองทุนเฉลียวอยู่วิทยานุสรณ์
ในนามของโรงพยาบาลขอนแก่นและประชาชนชาวอีสานทั้งหมด ต้องขอกราบขอบพระคุณผู้มีจิตศรัทธาอันเป็นกุศลเป็นอย่างสูงนะคะที่ได้ มอบและบริจาคเครื่องมือและอุปกรณ์การแพทย์ที่สำคัญหลายตัว ให้กับพวกเราเจ้าหน้าที่แพทย์และพยาบาลเพื่อใช้ในการต่อสู้กับโรคร้ายไม่ว่าจะเป็นโรคระบาดโควิด หรือว่าโรค ภัยไข้เจ็บต่างๆที่ประชาชนชาวอีสานทั้งหลายยังมีความต้องการในการใช้อุปกรณ์การแพทย์เหล่านี้ค่ะ
อันนี้ก็คือจะเอาไปใช้ที่โรงพยาบาลสนามหรือว่าใช้ทั่วๆไป
ค่ะเนื่องจากเครื่องมือหลายชิ้นที่ได้รับมอบบริจาคในวันนี้เป็นเครื่องมือที่ มีเทคโนโลยีชั้นสูงนะคะซึ่งตรงกับ เกณฑ์ของโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นตติยภูมิที่จะต้องรับรักษาผู้ป่วยที่มีอาการปานกลางแล้วก็หนักขึ้นไป เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะเอาไว้ใช้กับผู้ป่วยที่มีอาการ หนักแล้วก็อาการปานกลางในโรงพยาบาลแต่ก็มีอีกหลายชิ้นนะคะซึ่ง มีความจำเป็นที่เราจะต้องเอาไปใช้ในโรงพยาบาลสนามในกรณีที่จังหวัดขอนแก่นของเรามีการระบาดโควิดจำนวนมากแล้วก็มีความต้องการในการใช้อุปกรณ์การแพทย์ชิ้นนั้นๆค่ะ